สูตรของหลวงตาแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
สูตรนั้นก็
หนึ่ง
ท้ายตลอดตาย
หนึ่งธันวาเนาะอืมแต่ออกตลอดตายน่ะสี่ตัวน่ะนะ
เออ ออกสี่ตัวนั้นออกตลอดตาย
เออสี่ตัวออกตลอดตายละมางวดนี้ก็หากับเจ็ด
วันนี้ห้ากับเจ็ด
เออ
เอาพี่น้อง
หนึ่งธันวาสิงวดที่มาเนาะ
ครับหนึ่งธันวาครับ
หนึ่ง โอ้
หนึ่งคอคอ
โอ้
หก
หก
หกห้าไม่เป็นหกหก
โอ้
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้บ่หลวงตา
โอ้หกนี่ละงวดนี้ตัวนี่ตัวหกหกนะ
โอ้ หลวงตาขึ้นเลยไปหกหกหกเนาะประเทศเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เออเฮ็ดเฮ็ดตาราง เออ เออรางเอ้ยบ่บ่ขึ้นบน อืมเมื่อใกล้ๆเมื่อจะออกไปแล้ว นี่ได้ก้อนได้ออกมือนึงคือดอก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีโรไปบอกดอก อืม เออ เรียนกันเรียนหาเรื่องวันนี้
เอาเดี๋ยว
บอกกันตัวเดียวเรียนหา
กราบนมัสการครับหลวงปู่เมื่อกี้เห็นว่าอย่างน้อยว่าถึกเลขถึกเลขถึกเลข
<laughs>
ว่าอย่างได้ยินว่าเห็นว่าปล่อยยังได้มาหกตัวครับ
มันลืมไปหกตัวงวดที่มาจะเอาใกล้ๆมือมันต้องเมา
เอา
มันเนี่ยพอท่านได้ดอก
เมื่อกี้ผมได้ยินว่ายังได้มาแต่ใส่หกตัวหกตัว
อะไรได้มาถ้าพูดแล้วมันใกล้ๆมือมันเขาจังสิบอก
บ่
เออมันก็หัวก็พ้นที่เลยเนาะเดี๋ยว
หลวงตาเมื่อกี้หลวงตา ให้ถึกยุ่นมาครับ
เออบอก
ถึกตัวใดครับผมว่ามันน่ะ
ไอ้ที่หกตัวเดียววะ
ให้สี่หกตัวเดียว
เออมันหกสี่นะ
มันออกหกสี่
เออก็จะถือว่า
โอ
เขาก็จะได้กลับไปเดี๋ยวเนาะ
้ จังได๋บัดทีเนี่ย
ใกล้มือพอละ
คือใกล้มือ
เออ
โอ้ยอันนี้ก็บ่ทันใกล้มือทีเนี่ย
นี่มันบ่ใกล้เด้อหัวก็ วันที่เสร็จ
เมื่อกี้คือว่า หลวงตายินว่าอย่างเด่นอย่างเมื่อกี้น่ะเห็น
เด่นเด่นเด่นว่า
ฮะ
เรียกเด่นหากับเด่นเจ็ดงวดเนี่ยงวดที่มาเนี่ย
เด่นห้าเด่นเจ็ด
เออ งวดที่แล้วมันเด่นเจียวเด่นหกมันมาหกสี่บ่ล่ะ
มามาคู่เลยติ
เออมาน้ำกันเลยงวดที่แล้วงวดนี้ก็หากับเจ็ดเด้อ
เอ้าบ่สิบ่มานํกันนี่บ่
แล้วแล้วมาน้ำกันหาเจ็ดเจ็ดหาไปเด้อเนาะ
อืม
แน่นอนเด้อเออแน่นอน
แน่นอนแล้วบ่หลวงตา
เออ เราจะเราจะว่างัน
ถึกหลายบ่มั้งคั่นน่ะ ถึกหลายบ่
จะว่าไงก่อนจะว่าไง
อะไรครับ
วันที่ วันที่หนึ่ง ธันวา อะไรละวันเดือนที่สามสิบธันวา โอ้มันออกสามสิบธันวาเนาะ
ออกวันที่หนึ่งธันวา
นี่ว่าที่
ครับ
โอ้
ออกที่หนึ่งธันวา
นี่ เอามันแมนบ่
แม่น แม่นครับออกงวดนี้
โอ้แมนหนึ่งเดือนนะก็แล้วสามสิบธันวาเนาะ
ครับ
อันมันพุทธิอันมกรามันบ่ออก มันเป็นว่าหนังดอกมันทุกเปลี่ยนละ
งวดวันที่หนึ่งธันวานี่ออกวันพฤหัส
เออ
ออกวันพฤหัส
อืม
ออกวันพฤหัสหลวงตานี่เด้นี่นี่อย่างนี้ทะเบียนรถหลวงตาบ่เนี่ย
นี่มันมามันจะออกมาทุกงวดเลยนี่
ฮะ
มันมาปีปีที่หกปีที่ปีหกห้ามันจะมา เที่ยวทุกงวดงวดทุกคนก็ยังไงจะได้งวดนี้ก็มาเก้านี่ดิแปดเก้านี่ดิ
งวดนี้เด่นห้ากับเจ็ดป่ะติ
เออ
ห้ากับเจ็ด
นี่หาเนี่ยมันต้องมาอีกเลย
ต้องหาวะติโอ้เขียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนก่อนหลวงตาเขียนให้ผมจากตัวนี้
เออมา
เด่นหาวะติ
อ่า
หลวงตา สูตรของหลวงตานี่ เป็นยังไงครับสูตรของหลวงตา
สูตรสูตรของข่อยมันบ่ผิดหรอกข่อยจะนี่ข่อย
ครับ
ข่อยสูตรของข่อยมันแน่นอนอยู่ละ
สูตรแนว
เออ
สูตรของหลวงตาแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
สูตรนึงก็
หนึ่งหนึ่งหนึ่งธันวาเนาะอืมแต่ออกตลอดตายน่ะนะ
ท้ายตลอดตาย เออ
ชี้ตัวน่ะนะ
ออกสี่ตัวนั้นออกตลอดตาย
เออชี้ตัวออกตลอดตายละบางวันนี้ก็หากับเผ็ด
วันนี้ห้ากับเจ็ด
เออ
เอาพ่น้อง
หีนึ่งธันวาสิงวดจะมาเนาะ
ครับหนึ่งธันวาครับ
หนึ่ง โอ้
หนึ่งคอคอ
โอ้
หก
หก
หกห้าไว้หกหก เอาหกหกเลยติ
เอ
บ่หกห้าเด้อ
อหมอหกหามัน
โอ้หนึ่งธันวาหกห้าโอ้หลวงตาเขียนให้หกหกไปที่นี่
นะโอ้ โอ้เนาะมันปุ่นไปคอยไปต้อยแว่นรถก็
โอ
มันออก้ต้อยรถหกนะ
หลวงตาขึ้นเลยไปหอดหกหกเนาะประเทศเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
งวดหัน บอกคนถูกหลายติหลวงตา
เออดิน
อ๋อเด่น
อ่า โอ้ตรงนี้แหละ
เอา
มากัน
นี่วะ
อืม
แค่นี้นะ เอาจับคู่ตัวใด
จับกูเอา
จับคู่ตัวใดหลวงตา
อันนี้มึงว่าที่มันก็มาทำกันบ้านนี้งวดมาก็หาเจ็ดเจ็ดหาไปที่แล้ว
หืม หืม
แต่ว่าเงินมันได้มามือใกล้ๆมือกันกันมันมีจุนี่ก็ทุ่มได้หนักเล่น หายัง
เด่นห้ากับเจ็ด
เออหายังกระทังยังหากระทัง
ห้ายังไงหลวงตา
ทักแล้ว งวดที่แล้วมันมากันไม่เล่นที่หกมันมาหกสี่เนาะ
มือไหน งวดที่แล้วหลวงตาให้เด่นสี่กับหก
เออ
มาทั้งคู่
มันมาหกสี่มันกันงวดนี่ก็ย่านมากันดีนะ
มาคู่แล้วบ่
เออหาเจ็ดเจ็ดหาไปที่แล้ว
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เออ
เอาเอาตัวเดียวแล้วบ่
อืมตัวเดียวละ
เอาห้าเจ็ดแล้วบ่ตัวเดียวแล้วบ่
เออ
พี่น้อง เดี๋ยวเขียนให้ก่อน หลวงตาจะให้ผมไอ้มาหาอีกเมื่อไหร่ครับ
เอาหัวละ
เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วนี่
ใกล้ๆมือมันตัวออกไปละ
ตัวใดหลวงตา
มาวันที่สามสิบมัน สามสิบมัน
โมเมนต์วันที่
สามสิบพฤศจิกาพุ่น
สามสิบพฤศจิกา
เออมันที่หนึ่งธันวาบอกกันบ่ล่ะ
ครับ
อืมสามสิบพฤศจิกาไปแล้วมา
ปู่ดอนดู
อ่า
ปู่ดอนดูเด้อนี่ ปู่ดอนดูให้เด่น ให้เด่น ให้เด่นห้ากับเจ็ด มันเนี่ยอาจจะมาคู่มั้ครับหลวงตา
อาจจะมานำกันนะ
อาจจะมาน้ำกันเอาห้าเจ็ดอีกาคือห้องดีแท้ ห้าผมได้ห้าเจ็ดแล้วหลวงตา ห้าเจ็ด
มันอาจจะมันกัน
ฮะ
ห้าเจ็ด
มานำกันบ่
เอองวดที่เรามันกันไหม
มาที่นี่มาที่นี่เจ็บยังมาที่นี่ คิดว่าในใจ หลวงตา
บ่บ่ทันถือว่าบ่ทันได้คำนวณ อืมบ่ทันได้คำนวณ เอาเอาหมูบักที่ตัวมาได้
เอาสี่ตัว
เอาที่ตัวมาได้
สี่ตัวเนี่ยมันมีมีหนึ่งสี่กับหนึ่ง อย่างล่ะ
เออมันมามีที่ที่มีที่เจ็ดที่ที่เจ็ดเป็นน้ำไปแล้ว
โอ้เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ
เอาเจ็ดสี่สี่เจ็ดเด้อพี่น้อง
อืม
เจ็ดสี่เนาะ
ที่เจ็ดเนี่ยที่หาที่มันแล้วก็มันใจว่ามันจะมา
เจ็ด สี่ โอเคนี่ละ
อ่าตอนนี้ละ
วันที่ เมื่อไหร่ให้ผมมาตามอีก
เออ
ใกล้ๆมือบ่
อะไรมือเวลามือ บอกจังมืออื่นมามือนี้
ก็คือเอาจอมือแท้คนที่ซื้อทันหรือ
โอ้ย
เอาวันที่ยี่แปดยี่สิบเก้าสิบได้บ่
ว่าวัน วันที่ออกห้องก็ได้ไปแล้วไปเรื่อยก็ได้มันออกที่ยังผมหรอก
เออ อันนี้ ปู่ดอนดูให้เด่นไว้ก่อน นะครับปู่ดอนดู ให้เด่นหากับเจ็ด ปูจับให้หาเจ็ดกับเจ็ดสี่ ผมว่าเขาจะได้แค่นี้นะผมว่าหลวงปู่
อืมเพราะว่าเจ็ดเนี่ยมันเจ็ดเนี่ยมันของแชมป์ไม่แล้วแต่ละปีละปีน่ะ
เนาะ ฮะ
เจ็ดนี่เรียกเจ็ดของแชมป์ไม่แล้วแต่ละปีละปีมายังดูตัวยังดีมาเจ็ดโอ้ยมันบังใจดีบังแบงเจ็ดนี่ของแชมป์เลย
แน่นบ่ ปีนี้คือศูนย์มาแข่มใช่ไหม
ปีนี้การเจ็ดก็ไม่ได้เข่านี่บักสามงวดซ้อนมาได้ตรงนี้
ถ้าเจ็ดมาเนี่ยซ้ำมาซ้อน
เออแต่ละปีแต่ละปีเรียกเจ็ดนี่ของแชมป์มาเลยมาทุกปีเจ็ดเลย
มาทุกปีเลย
เจ็ดมานี่ก็ได้มานี่ เห็นว่าถ้าปีนี้ก็มัน ต้นต้นปีเห็นว่าไม่ได้เจ็ดบักสองสามงวดซ้อนมาเลย
ครับ
เจ็ดก็ได้เข่าว่าว่าถึงสามงวดว่าหนี
อืม
เจ็ดนี่
งวดนี้ได้ปูศูนย์นี่มาอีกบ่ ศูนย์ที่ขึ้นมาบ่หันศูนย์มาเด้
เออมัน มันใจแล้วมันใจสองตัวแล้วมันต้องมาร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจสองตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออบ่ที่ก็หาบ่หาก็ที่เนี่ยตัวนี้ละ
มาแท้
เออ ไปไปเลย
พอมีเหลือ
อ่า
เอาพี่น้องหลวงปู่ดอนดูแล้วหายไปแล้ว นะครับ หลวงปู่มาแต่ใส่ก็มาแต่กินน้ำมนต์
มาจากในบ้าน
มันแต่ในบ้าน
ครับ
สำหรับหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับปู่ดอนดูแล้วให้ สี่หกนะครับออกหกสี่ ไม่ได้ตามหลวงปู่หลายงวดแล้วเด้นี่ ไม่ได้ตามมาหลายงวดแล้วเมื่อนี้ก็เลยมาได้ตาม นะครับได้หากับเจ็ดก้อนนะพี่น้อง นะครับสำหรับแนวทางของหลวงปู่ดอนดูในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับหลวงปู่ให้เด่นห้ากับเจ็ดพี่น้อง เด่นห้ากับเจ็ดเด้อจับคู่ให้ห้าเจ็ดกับเจ็ดสี่ พี่น้องปู่เราเคยให้ถูก เรา มักตัวใดเราเน้นตัวไหนหลวงปู่นี่มักตัวใดก็แน็กใส่เลย นะครับห้าเจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่น้องห้าเจ็ดเจ็ดสี่เด้อ นะครับปู่ดอนดูให้ไว้แล้วนะครับเดี๋ยว ใกล้ๆเมื่อนะครับอาจจะมาตามอีกที่หนึ่งนะครับอาจจะมาตามอีกที่หนึ่งสำหรับ ปู่ดอนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทาง นะครับแต่ละครูบาอาจารย์นะครับแต่ละเซียนแต่ละสำนักที่ได้นำเสนอออกไปก็ขอให้ทุกท่าน นะครับพิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปลงทุน นะครับผมสำหรับแนวทางของหลวงปู่ดอนดูเมื่อนี้ก็ได้ตามนี้นะครับเนาะเด่นห้ากับเจ็ด จับให้ห้าเจ็ดกับเจ็ดสี่ พี่น้อง มักบ่พี่น้องมักบ่มักกับจัดไปก่อนเลยนะครับ มักกับจัดไปก่อนสำหรับแนวทางของ ปู่ดอนดูในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เฮงเฮงรวยรวยด้วยกันครับ